อ๋อไปเลยเหรอ โชคดีเพื่อนบ๊ายบาย เละ <laughs> โอเคสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeedGamer นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Alien Colonial Marines นะครับวู้ฮู้นะฮะอยู่ใน part ที่ 10 เท่าไหร่วะ12 นะครับผม เบอเอ้ยเกือบไปแล้วตอนนี้ครับ part จาก part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการปิดพลังงานปิดระบบความรักษามันคือมันล่มหมดอะปิดพลังงานอะนะเสร็จแล้วพวกเอเลี่ยนก็บุกเข้ามานะครับซึ่งเราอะต้องทำการช่วยเหลือ มันเป็นหน่วยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับเป็นการช่วยเหลือ ไม่รู้ใครอะ <laughs> อาจจะเป็นทหารพวกเราก็ได้นะหรือว่าเป็นช่วยเหลือยานของไม่รู้เลยผมก็งงกัน <laughs> นะฮะช่วยเหลือทหารนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ ช่วยเหลือใครบางคนแล้วหัวหน้าก็บอกว่ามันอยู่หลังเจ้ายานลำเนี้ย เราก็เลยต้องออกมาจาก เราก็เลยต้องเข้ายานแล้วก็โผล่มาข้างหลังนะครับ ซึ่ง บิชอปก็บอกว่ามันมีการช่วยเหลืออยู่2ทาง นะฮะที่ part ที่แล้วที่มันครั้งสุดท้ายอ่ะ แล้วเราก็บอกว่าทำยังไงบิชอป และแม่งก็จบไปเลยนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้ไปอีกภารกิจนี้เราก็เลยต้องไปช่วยเหลือมันเป็นชื่ออะไรไม่รู้มารีนสักอย่างเนี่ย มันเป็นยานป่าวะหรือว่า เป็นคนที่เราคุมขังนะครับ ไม่แน่ใจนะ ในตอนเนี้ย ทุกอย่างมันวินาศสันตโรยหมดเลยฮะทุกคนระวัง โอเนียว ยิงแม่งเลยโอ้ยเนี่ยแม่งเดือดสัตว์ ยิงครับ เอเลี่ยนพวกนี้มันแข็งแกร่งมากเลยฮะ มันเริ่มไม่โอ้โหมันเข้าไปข้างในแล้ว มันฆ่าแล้ว เห็นไหมเอเลี่ยนมันบุกเข้ามาเต็มเลยฮะ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น อันนี้ปืนลูกซองโอเค นี่มีอะไรบ้างไม่มีใช่ไหม ต้องรีบไปแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ทำตามคอมเมนต์ part ที่แล้วนะฮะเพราะว่าผมถ่ายต่อมาเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ คือบุญงานอยากเล่นมันไม่โอ้โหปิว เองใช่ไหมเนี่ย มันยิงกันแล้วนะฮะ Fire the hole Fire the hole เรียบร้อย โหเยอะมากอะเวลแลนอะ พี่แน่นว่ะ พี่แน่นเหรออะ มันมีเสียโอ้ยเจ็บ มันช่วยเรา โหยิงไม่โดนเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นโหพานนี้แม่งยิงกันกระจายอ่ะเออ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  กูกระสุนมันไม่ตรงกันนะครับต้องเข้าใจด้วยว่าผมกาก กระสุนมันกากผมไม่ได้กากใช่กระสุนมันกาก นะฮะ โอเค เก็บกระสุนมาข้างบนมีอะไรไหม อาจจะมี Easter egg ก็ได้นะ ไม่มีหรอกผมรู้แค่อย่างเดียว Easter egg แม่งอะ <laughs> ถ้ามีก็จะโอเคมาก มันขึ้นมาข้างบนนะครับ แต่ว่าผมขอมาดูทางนี้ก่อน อันนี้เป็นรถที่เหมือนเป็นรถสำรวจนะครับ รถแบบรถเดินทางของอาณานิคมเนี่ยนะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของความวินาศสันตโลนี่เอง ไปดูภาค2ได้ นี่ครับโอ้โหสุดยอดอะแม่งเอาผ้ามาคลุมหมดเลยโคตรแจ่ม โอ้ shit shit ไม่ไหวครับไม่ไหว โอเค เอสมันไม่เป็นไรเลย <laughs> เจอเราเอาลูกซองไปนัดเดียวนี่แม่งตายเลยฮะ อยู่ไหมมันมีเปล่า เห็นหัวแล้วเว้ยเอ้ยหูตัวกระจายอ่ะตัวนี้แตกละเอียด ไปเร็วเนี่ยเราต้องทำได้ศึกนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ว้าว come on แม่งมาแล้วนี่ครับ คือผู้คนโดนขนย้ายด้วยพาหนะเนี่ยนะไอ APC อะครับ เราต้องขัดขวางมันทุยเหนือทำไมขัดขวางมันนะฮะ
There he is!
นี่ เลย
This son of a bitch better be worth it.
เราต้องทำไงต่อ ไปดีกว่าฮะเราต้องขัดขวางมันให้ได้อันนี้เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อยากซื้อมาที่บ้านสักอันหนึ่ง <laughs> สักเครื่องหนึ่งนี่แบบจะดีมาก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะโอ้โหใหญ่เท่าห้องอะ แม่งใหญ่มาก บิชอปนายยังไม่บอกวิธีเราเลยเพื่อน โอเค อุ้ย เอส ตายปะยังไม่ตาย อีกอันหนึ่งก็ตาย เออ โอ้ยิงไม่โดนเลยเอส โอเคเคลียร์ไหม โอเค เอายังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ หลับครับสลบสลาย
Actual, are you seeing this? Come in, Actual. There's an FTL on the ground. That's our way off planet. Hello?
ฮัลโหล
Actual! Where the hell did he go?
He already knew.
What? O'Neill, man, we gotta go now!
Cruz!
โอ้นี่ไง
He knew about this traitor-ass piece of shit before he authorized the mission.
เมอร์ลินนะ
It was never about Bella!
O'Neill, get in the goddamn APC!
Actual, this is 2-1 en route with prisoner.
ครับ
You have a lot of explaining to do, sir.
เอาไงเราต้องขับ APC ไปเหรอ เฮ้ยว่ะ
Something's wrong.
นอน
They look pissed as shit at you.
เอาละ ฮะ
Do they have a reason to be?
ตอนนี้ทุกคน
Yep.
Who is he?
Son, be careful about what you do next.
Who is he มันคือ ใคร
Did you know about the manifest?
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนนะ
You were gonna go either way.
Did you know that Bella was gonna die, no matter what?
เอาแล้วมันโทษกันไปแล้วครับ
Yes. And you knew it too. Son, there wasn't a force in hell that was gonna stop you guys from going in and trying anyway. Put it down.
ยังไงต่อเดี๋ยวผมก็งง เอาละมันก็ถามว่าอีนี่เป็น ใคร
We just risked our lives to get this guy out of the Wey-Yu facility. Let's ignore the lion for a second. Why the hell was this Marine so important to you? What happened on the Sulaco?
What
Don't lie to me.
มันเกิดอะไรขึ้นโซโล่
Don't you dare lie to me!
มึงปิดบังอะไรกูอยู่ป่ะวะใช่ป่ะ
Get that bag off that soldier now.
กลับเข้าไปทหารเดี๋ยวนี้โอเคเปิด เฮ้ย เดี๋ยว What
Who the fuck is that?
มันใครเนี่ย
Back here. I'm Corporal Hicks from the USS Sulaco.
คิฟ
I've been held under duress for months by Weyland-Yutani. They wanted information.
ไอ้นี่อยู่ในภาค2นะครับบิชอป เฮ้ยนายยังมีชีวิตอยู่เหรอ
How the hell are you alive, Hicks? Your file was closed KIA 14 weeks ago. We're here because we responded to your distress call.
มันนึกว่าบิชอปมันไอตัวนี้ไอคนเนี้ยอยู่ในภาค2นะครับผมซึ่งโดนน้ำกรดที่หน้า
What information did you give them, Corporal?
ถ้าใครดูจะจำได้แต่พี่แกเขาไปไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วมันโดนอะไร
Stuff they were gonna figure out anyway.
แล้วก็หลุดออกไปนะครับซึ่ง
Enough to keep me alive without saying much.
เหมือนจะหลุดจากเครื่องบินป่ะวะหรืออะไรสักอย่าง
Captain, who did we bring back?
มันรู้อะไรบางอย่างนะฮะ
We found out about Hicks and it was already too goddamn late. I didn't think there was a snowball's chance in fuck any of you were coming back alive. I'm sorry about Bella. You have no idea.
ขอโทษ เรื่องเบลล่าด้วย ฉั
They had a prisoner in that facility for weeks.
นมีไอเดียจริง
Wey-Yu has an FTL ship on the planet. Now I got a duty to the other 100 Marines to get them off this rock.
Then you better hurry, sir.
โอเค
Last FTL leaves soon and it ain't coming back.
You know the FTL schedules?
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
I know a lot more than that.
ไม่เอา นะเลส
Sir, we have two squads of Marines inbound, coming in hot.
What?
There's more than 100 Xenos heading right for Hadley's Hope.
มันมีอะไรเข้ามาทาง นี้ อ่ะ what ไอคนเนี้ยมันรอดมาได้ไงวะแม่งเก่งว่ะเอาตรงนะใครไปดูหนังนะครับจะเจอคนนี้แน่นอนนะไอที่มันโดนน้ำกรดตรงหน้าไม่รู้ว่าพี่แกเขาไปโดน มันไปหลุดจากเครื่องบินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันตกลงไปแล้วก็หายไปเลยนะฮะ ผมก็นึกว่ามันตายแล้วนะครับ แต่มาโผล่ในภาคนี้เฉยเลยแปลว่าเขารอด ซึ่งเจ๋งว่ะมันเก่งมากอะนะฮะแต่ตอนเนี้ยมันเกิดปัญหาอยู่ที่
In about 30 seconds, that horizon is gonna turn black.
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ขอแปล
The most dangerous killing machines in the universe rise up over it.
ก่อน
I can tell you ain't the type of lad that fancies being important or valuable, but you don't get to decide that. You and my pilot are the most important Marines we have, and right now, get your ass out of here. Go!
What พูดโคตรไวเลย จะตามทันได้ยังไงเนี่ยOperation Help for of the attack เอ้ยจะแปลยังไงดีวะ เดี๋ยวมันก็ไปง่ายๆ แต่ผมแปลไม่ออกเอาช่างแม่งแล้วกัน <laughs> ก็ตรงนี้คุณนะเนี่ยเหมือนทางเข้าของภาคแรกป่าวะ มันเข้ามาทางนี้แน่ๆเลยอะใช่นะครับ ถูกต้อง ไม่ภาคแรกอะภาคนี้ด้วยแหละ อุ้ย S S S โอ้ยเจ็บโอ้ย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 กระสุนหมดเวรแล้วกระสุนหมดครับ โอเค ตอนนี้เราต้องทำตามที่เจ้านั่นบอกนะครับ ว่าให้ไปไหนบ้างโอ้โหเยอะเกิน โอเคแล้วก็ลูกซองเราหมดแล้วก็มีลูกซองกากาหนึ่งเอ้ยยังไม่หมดดีกว่าลูกซอง ฮัลโหล มาเดียวเพื่อน มันชื่ออะไรคิดปะผมจำไม่ได้ละ มันโอ้โหมาเต็มเลยบักหำมาเลยมาเลย come on กระโดดมากระโดดมา ไม่ต้องมาซิกแซกอะไรมากกว่ามาละเอ้ยอ้อยเอ้ยโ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 อ้ยผมจะไม่ตายใน part นี้กูจะไม่ตายอุ้ยเยอะเยอะเออเออเออ <laughs> นายโบจะไม่ตายเลยบักหำบัก IceSeed ทำไมนายทำเช่นนี้ คนดูเขาผิดหวังรู้ไหมเนี่ย เข้าใจไหมตายแล้วแล้วว่าภารกิจแฝงอ่ะ ผมว่า ภารกิจแฝงของหัวหน้าครูดอ่ะครูดผมเรียกหัวหน้าเราเนี่ยแหละฮะน่าจะมาทำการช่วยคนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับไอเราก็งงรับประทานกันเลยว่าทำไมต้องมาช่วยเจ้านี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไอเนี่ยมันน่าจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเวลแลนด์นะครับผมก็เลยต้องมาช่วยเวลแลนด์เขาเรียกว่าเผาไฟ มันจะระเบิดได้บางหำโอเคปืนนี้ก็โอเคนะฮะ มันจะโอเคป่ะวะลูกซองโอเคกว่านะนั่นแหละ ไป come on เราอย่าไปกลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าเรากลัวทุกอย่างก็จะไม่มีการเริ่มต้นเด็ดขาดนะครับผม เราจะไม่รอดอ่ะพูดง่ายๆ โอ้ เออ มันมาหลายทางครับ เดี๋ยวมันมาข้างหลังอีกทางหนึ่ง S S S ไปไปไป
Move, move!
S
Everyone get into operation!
โอเคได้เข้าไปเร็วๆมันให้เราวิ่งเข้าไปแล้วฮะ โอ้เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเออ shit โอเคไปไปไป รีบไปเร็วรีบไป
Marines, get moving! I want every inch of these streets covered for an attack from any direction! Winter, grab the sentries and drop them in the streets!
โอเคได้ เอาไอ้เนี่ยมาตั้งนะฮะ ตั้งที่ไหนอะ ตั้งไปตรงนี้เลยกัน เอา ดิ
Winter, on me! Nothing gets through!
โอ้
Need about 24 seconds on this door.
โอ้ย โอ้ย
Keep up the fire!
ตอนนี้เราต้องคุ้มกัน เพื่อทำเขากำลังแฮ็กไอ้ห้องปฏิบัติการอยู่นะฮะ ห้องควบคุมห้องอะไรสักอย่างเนี่ย รีบไปเร็ว รีบแฮ็กรีบ ให้เรียบร้อยกระสุนเท่าไหร่โอ้โห400 นัด เอ้ย แม่งมาอีกแล้ว
Doors opening.
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้ามาเข้ามาแล้ว Oh shit come on fuck โอ้ย เฮ้ยยังมีทหารรอดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอ๋อพวกเรา หมดเลยครับรอดอยู่ ยังมีลมหายใจนะแต่ว่าก็ล่อแร่อยู่พอสมควรนะฮะ ทุกคนเป็นไรไหมปิดสิเฮ้ย ต้องการปะต้องการใช่ไหมเนี่ย ปิดสิครับพี่น้อง โอเค เฮ้ย ปืนใหม่ครับ Infinity คล้ายๆที่เศษเลยครับก็เจ๋ง คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อน อ่านไม่ออก <laughs> ไม่กล้าอ่านเดี๋ยวพลาด โหไม่นะ ตายกันเละเทะเลย ยังไงต่อไปหาไอ้นั่นเหรอ เนี่ยแล้วเองก็ไม่ปิดอ่ะ คูดปิดสิ เอานี่มาก่อน นะฮะ เอาแล้วไงต่อ ตั้งไว้ก่อนครับโอเค เข้ามาเร็ว จะให้ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อมาแจกเอามาล็อกนี่หว่าเนี่ยก็ล็อกนี่หว่า มันได้ทำอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว ให้เราปิดเหรอ ก็ไม่ใช่นะหรือว่ามันจะบั๊กวะผมว่ามันบั๊กชัวร์ครับ 100% หรือว่าให้ไปทางนี้ ต้องมีสักทางครับที่ไปได้นะตอนนี้ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหตายตายแย่เลย เอ้ยรีบเข้ามา <laughs> เร็วดิ เข้ามาเร็ว เนี่ยเองก็ไม่เข้ามากันอ่ะไอ้บ้าเอ๋ย เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยไงต่อ เข้ามาแล้วไงต่อ พูด โอเนียลเอาไงอะ ทีนี้ก็ไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวมันให้ผมทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อ๋อมันบั๊กปักทำนี่โอ้โห เอ็งอะผิดเพราะ
If you're holding a motion tracker, keep your face glued to it!
เอ็งเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> อะไร อีกอะ
Call out all positions! Head into ops and find anyone still alive inside.
มันมีข้าง ใน ค้นหา ผู้รอดชีวิต ที่เหลือนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงนู้น ทหารอยู่ตรงนู้นหมดเลยครับ เราต้องดูแท็บเอาไว้ด้วยโอเค <laughs> คูดมันบั๊กเว้ยเอาตรงๆนะคูดมันบั๊กแล้วมันไม่ยอมกดไอ้ปุ่มปิดประตูครับมันก็เลยเข้าไม่ได้อะดิ บักหำนี่แล้วปุ่มปิดประตูไม่อยู่ตรงเนี้ยแล้วไอ้ part ที่แล้วปุ่มปิดประตูมันไปอยู่ตรงประตูเนี่ยแล้วแม่งก็บั๊กอยู่ข้างในอะ <laughs> เอ็งทำอะไรอะชุบชีวิตพื้นเหรอโอเค ต่อเลยครับ อุ้ยอะ what the oh my หวังว่าทหารทุกคนยังอยู่นะฮะตอนนี้ต้องช่วยทหารทุกคนที่อยู่ในที่ติดอยู่ในนี้ก่อนนะครับ เพราะพวกเขาน่าจะมารวมตัวกันที่นี่หมดแล้ว นี่ไง เฮ้ยไม่
I didn't just see.
โอ้ shit โอ้ อุตส่าห์รอดมาอีกนิดเดียว ไม่ต้องมีเสียงแล้วสภาพเนี้ย โอเคครับ วันนี้มาคุ้นๆนะเนี่ยอุ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเพื่อนเราโถ ไอ้หำเป็ดเอ้ย นี่มันลงนอนนะครับ เฮ้ยผมได้ยินเสียงอยู่เลยอะต้องอยู่แถวนี้แหละ โอเคอันนี้ห้องเก็บศพนะครับ คุ้นๆนะเนี่ยเดี๋ยวนะ เหมือนที่เราเคยผ่านปะ แต่คงไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยเจอแล้วเจอทหาร ทุกคนอยู่ไหน ทุกคนนี่ไง โอ้ไม่ ที่เก่าครับที่เก่า เพิ่มเติมคือคนเยอะมากสวัสดีผู้หญิง ชื่ออะไรอ่ะโอ้ยเอา shit อ้าวแม่งวาร์ปหายไปเลยเอาเวรละ ผีสิงแล้วนะสภาพเนี้ยไม่ไหวแล้ว อะอะไรอ่ะ เอดัมลิสเหรอ <laughs> ชื่อว่าอะไรมันวะ รีบไปที่เดิมครับที่เดิม โอ้ยอย่าอย่า ออกไปหญิงแม่งเลย The fuck ที่เดิมครับ อ้าว ไม่ที่เดิมแล้วมาทำไมตรงนี้ประตูหายไปล่ะ คงจะไม่ใช่ที่เดิมฮะอาจจะไม่ใช่ เพื่อนเอ็งยิงอะไรวะ ปืนที่ห้อยหลังอะมีไว้ทำไมเล่า เอาแจมออกครับ <laughs> กำลังช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งตายเว้ย ผมว่าต้องโดนอะไรบางอย่างดึงเข้าไปในประตูชัวร์ป้าบแล้วคอยดูนะฮะนั่นไงโอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่มันไม่ใช่กูเออ แม่งเอ้ยนี่ไง
Too close.
โอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มันมาอีกแล้วมาอีก แล้ว
Let's do this!
โอ้เยี่ยม โอเคยังเหลือทหารฝั่งนู้นอีกคนนึงนะฮะ โอ้ทหารตายหมดเลยอะ ยังมีคนหนึ่งครับอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย มันจะมากไปแล้วนะ จะตายเอาเนี่ยบักหำนี่ ต้องดูซ้ายดูขวาไปเรื่อยๆฮะอุ้ยโอ้โอ้ อุ้ยยังมีอีกมันยังมีอีกครับ เฮ้ยเพื่อน อะไรอะ มาโลเหรอ มาโลเหรอ เฮ้ยเอาไงเนี่ยช่วยก็ก่อน เฮ้ย เพื่อน
Far from dead. Get up.
อย่าเพิ่งตาย get up
Fight through the pain.
โอ้ดูหน้ามันดิหน้ามันยิ้มแฉ่งมาก อุ้ยเชี่ย เอสเอส เออลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วช่วยกันมาหากินหน่อยประคำนี่ก็
That was too close.
ยังมีไหม โอเคได้แล้ว มันอยู่ข้างบนคนหนึ่งนะผมเห็นอยู่ มอง แมงสาบเหรอเป็นแมงสาบด้วยไง เมื่อกี้อะไรผมไม่ได้อ่านด้วย เข้ามาแล้วกันขอวิ่งไปก่อน ทุกคนตามมา ทุกอย่างต้อง perfect เริ่มไอแล้วครับ เป็นไข้ครับผม ทุกคนก็ยัง <laughs> หน้าผมไม่ชอบการดีไซน์หน้าสักเท่าไหร่มันแบบแม่งเก่งๆกังไงไม่รู้ เฮ้ย วินเทอร์เป็นไรอ่ะทำไมไออย่างนั้นวะเป็นไข้เหรอบอกเลยจะตากฝนไงอ่ะบอกเลยเป็นไงล่ะ อะจืบ กลับไปที่เก่านะครับ ไปหาคุด ว่าไงเพื่อน โอ้มึง warp มาเลยไงเนี่ยโหเร็วโคตรเออใช่มัน warp ได้นี่หว่าผมลืม
All right, guys, head to the vehicle bay.
เอาไง โอเคทุกคน
That's our new op center. And watch the damn roofs.
ดู โอ้ มันยังไงอะ <laughs> ภารกิจไม่ให้เราไปพร้อมกันไปไหนอะ คือเราต้องช่วยกันนะครับเพื่อหนีออกจากที่นี่ให้ได้ทุยที่นี่ให้ได้นะแล้วก็ไปทำภารกิจต่อไป มันบอกให้หยุดการโจมตีอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเดี๋ยว ที่นี่เราเคยมาแล้วใช่ไหม ใช่ครับที่นี่เราเคยมาแล้ว มีปืน ไอหยิบเจ้านี่มาทำอะไร มีกล่องกระสุนด้วย โอเคครับ ตอนนี้มีเลือดโอ้ยครบครัน วางแป๊บเดี๋ยววางก่อนนะ วางก่อน
My tracker is getting lit up here. You better get ready for this shit.
อุ้ย ammo เต็มเต็มเอ้ยวู้ฮู้
The windows! They're coming in through the windows!
โอเค มันหน้าต่างอยู่หน้าต่างเดี๋ยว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 
On the stairs!
ขอวางก่อนนะ ครับ
Eyes on the catwalk!
ช่วยคุ้มกันหน่อยจะวาง มันวางไม่ได้ โอ้เลือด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 หมดเลือด อย่าเออ เออเออเออหัวต่อ แล้วแม่งไม่ตายเออ <laughs> อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ตายแล้ว ไม่เจอบั๊กมาเจอไอ้เจ้านี่อีกเจอไอ้เจ้านู่นโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยฮะเอาใหม่ครับผม โอเคผมจะวิ่งไปก่อน ตอนนี้เราต้องไปเก็บกระสุนกันนะเดี๋ยวเพิ่งเก็บปืนง่างนั่นนะฮะเพราะว่าภารกิจมันจะเริ่มเลย เราต้องทำการคุ้มกันใครว่า มาเพื่อเปิดประตูใช่ปะเดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างก็มีเหรอวะ ไปแล้วครบ
My tracker is getting lit up here. You better get ready for this shit.
อะไรอะอะไรเดี๋ยวก่อนนะ มันมาจากหน้าต่างแล้วมันมาจากหน้าต่างขอก่อนเออมาเลยเขาเนี่ยเอง
Check the windows!
ตายแน่ๆ
Eyes on the catwalk!
โอ้ยโอ้ย S S
Check the stairwell!
อ่ะ โอ้นี่ยังไม่เป็นไรหรอกช่างแม่ง
Isn't holding!
ยิงมัน
They're breaking through the doors!
โอ้เนี่ยทำไมอย่างนี้ไม่ตายปะเพื่อน
Above you!
S
Check the walls! The vents!
โอเค
And eyes on the catwalk!
โอ้เนี่ยนะผู้น่าสงสารนะโดนเอเลี่ยนลุ มสกรรมอยู่คนเดียว
Eyes to the sky, people! They are coming in through the ceiling vents!
โอ้ยอุ้ย อุ้ย
Eyes to the sky, people!
บั๊ก ด้วยมีการบั๊กเกิดขึ้นอุ้ย
They are coming in through the ceiling vents!
เอ๊ะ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  มันเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว โอเนียล โอเคครับทุกคนใจเย็นนะฮะ ไม่ผมต้องพูดกับตัวเองใจเย็นนะไอ้นายยังไหวอยู่ไอ้ เหมือนมันมาจากข้างบนด้วยอ่ะ โว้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 
They're coming up through the tunnel!
เอ้ย ยังไม่ตายเลย มันมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคสองนัดรวดอุ้ย อุ้ยอันตราย มาอีกไหม มันมาเรื่อยๆครับ ผม ว่าจะตายได้
Turret is down! We've got a breach through the tunnel!
โอเค โอ้ย
Damn it, they're rushing my position!
เดี๋ยวก่อนนะขอเก็บกระสุนก่อนกระสุนมีค่ากระสุนมีค่า S โอ้โหเต็มหลังเลยครับผมพี่น้องโอ้ย โอ้ย
Eyes on the catwalk!
โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ เยอะมากครับมันให้เราไปทางนู้นแต่ผมไปไม่ได้ตอนนี้นะฮะเดี๋ยว ขอลงไปก่อนขอลงไปก่อน ผมขอวิ่งนะครับผมขอวิ่งนะฮะ มันต้องไปทางนู้นนะฮะ ลงไปข้างล่างเหรอ โอเคลงไปข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเก็บก่อน S ผมต้องลงไปข้างล่างครับ
One less hostile! Damn it, they're rushing my position!
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเอ๊ะ มันให้ลงไปข้างล่างหรือมันทำอะไร โอเค ตอนนี้เปิดประตู อะไรให้เลสอะไรยังไงงงเลยนะ
Keep reading the dropship.
เปิดประตูให้เลสเข้ามา
She's still at ops?
She's not here.
Sorry, sir?
I sent Reed with Hicks and an APC out of the colony.
อุ้ยทหารตายหมดเลยเห รอ
You did what?
ไปที่ APC เดี๋ยวทหารเราตายหมดเลยครับเหลือหลักๆอยู่แค่นี้ฮะ สุดท้ายก็ตายเหรออุ้ย เดี๋ยวเสียงอะไร เฮ้ย ไม่เอานะเพื่อน ทำไมที่มันกว้างอ่ะแปลกๆอ่ะอุ้ยโอ้ shit
The hell is that?
มันอะไรวะน่ะ
Oh.
โอ้
Fire on that thing now!
เฮ้ยทุกคนหนีก่อน เฮ้ยเอาเรื่องแล้ว แม่งมีตัวเล็กด้วย ตัวใหญ่ไม่พอมึงมีตัวเล็กด้วยเหรอ แทงเอเลี่ยนครับแทงเอเลี่ยนมา เออมันอยู่ข้างหลังผม หลบหลัง โอ้โอ้โอ้ โอ้โหอยู่เยอะมากอ่ะเดี๋ยวอุ้ยมันมาอีกแล้วมาแล้วอุ้ย กระโดดดูเชิงกระโดดดูเชิงกระโดดดูเชิงผมจะฆ่าแม่งให้ได้เลย หลบไป หลบทุกคนเร็ว ให้ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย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 แม่งอีกแล้วเจอแม่งอีกแล้วเข้ารถนี้ไม่ได้นะฮะ เป็นไงบ้างอ่ะโหแม่งไม่สนใจสนใจจะตู <laughs> โอเค ไปแล้วเราต้องไปทางนู้นเราต้องไปทางนู้น ไปทำไมไม่รู้แต่ผมต้องไปว่ะ มันไปไม่ได้อ่ะ เอาไงดีนะฮะ มันต้องฆ่าเจ้าเนี่ยก่อนอ่ะ มันบั๊กว่ะมันบั๊กมันบั๊กบั๊กบั๊ก อุ้ยมันมาแล้ว ต้องไปหาพวกโอเนียลนะครับ โอเนียลช่วยหน่อย ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ผมถ่ายต่อนะผมต้องไปตัดฉากที่มันบั๊กออกไปด้วย มันหมันแล้ว แล้วดูไฟเดี๋ยวไฟแม่งบั๊ก แล้วว่ายิงแบบต่อเนื่อง ระเบิดโอ้โหเอานี้ไม่เป็นไรครับโคตรคนเหล็ก โคตรคนเหล็กฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอืดจังวะเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาน่ะ ผมว่าต้องรอให้มันชนอะไรบางอย่างครับจนมันตาย โอ้โหเดี๋ยวกระสุนไม่ใช่เหตุหรือเปล่า ยิง มันไม่ตายไว้เกาะมันหนามากครับ เอาไงดีอะ ฮัลโหลอีมอนซ่อนผ้าปะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ เนี่ยมันไม่ตายนะ มันไม่โดน damage ด้วยซ้ำเนี่ย ฮัลโหล อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ย เอาแล้วหมดแล้วปืนหมดแล้ว หรือว่าล่อให้มันชนประตูวะ มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะครับ เดี๋ยวล่อให้มันชนประตูแป๊บนึง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตายเอาจะตายเอา เดี๋ยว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  โอ้โหอันตรายโคตร เดี๋ยวล่อให้มันชนประตูนะครับ น่าจะ work ประตูเนี่ย มาเลยเจ้าปีศาจหน้าโง่มา ผมยังไม่เข้าใจมันให้ทำอะไรกันแน่ ผมว่าประตูเนี่ยชัวร์ครับมันให้เราชนประตูนี้แน่ๆเลย มาเลยมาเลย มามามา อ้าวตาย What โอ้เดี๋ยวนายเห็นปะ มันเหมือนตูเฉยเลย <laughs> โอ้ตายโคตรง่าย ต้องรอให้มันชนครับ นะเสร็จแล้วก็ต้อง เต็งเราอยู่แล้วเราก็ต้องมาคุ้มกันแม่งเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเปิดเข้าประตูนี้ผมก็จะหยุดเลยนะฮะเพราะว่าคลิปมันนานมากแล้ว เดี๋ยวได้เต็มไม่ดีแน่ๆ โอเค โอ้ย เฮีย เดินไปสักพักหนึ่ง เดินไปอีกสักหน่อยนึงนะฮะอันนี้ก็เอาใจชาว ความยาวนะฮะความยาวของ ต้อง object ใหม่มาก่อนนะฮะภารกิจใหม่ขึ้นมาผมถึงจะตัดได้นะครับผม เดี๋ยวไม่อยากไปเจอกับไอ้ตัวบ้านั้น <laughs> แม่งสู้โคตรยากเลย โอ้ยเละเลยดูดิ พระเจ้า โอ้นี่ครับยานของเราเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นยานแล้ว part ต่อไปนะครับโอเคก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอกับอะไรก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้